สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ TalkaTECH รายการที่มีสาระครบเครื่องเรื่องหมู วันนี้ผมนายสัตวแพทย์สุภชัยจมวัฒน์หรือหมออวง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรสันนิภาสุรทัศน์หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่ออาจารย์ซันนี่นั่นเองครับผมเป็นคำถามยอดฮิตในยุคนี้เรื่องเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่เราทราบกันดีคือเมืองไทยหรือแม้แต่เพื่อนบ้านเราเนี่ยครับอาจารย์ในโซนเอเชียเราใช้ยาปฏิชีวนะกันค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการกินหรือรูปแบบการ
ค่ะ
ยาฉีดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับทางโซนยุโรปหรืออเมริกาเอง ในระยะยาวเนี่ยสุกรที่ได้รับยาปฏิชีวนะอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับอาจารย์มันส่งผลยังไงต่อ ร่างกายของเขาไหมฮะ
คือจริงๆเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะในปัจจุบันเนี่ยคืออาจารย์เข้าใจว่ามันก็มีกฎมีอะไรออกมาเพิ่มมากขึ้นนะคะด้วยความพยายามที่จะลดการใช้ยาปฏิชีวนะลงอย่างไม่จำเป็นให้มากที่สุดใช่ไหมคะมันก็จะเหลือแค่เพื่อการรักษาเท่านั้นใช่ไหมคะการที่จะไปผสมใน
อืม อืมอืม ใช่ฮะ ใช่ครับ อืม
feed additive อื่นๆอันนี้เข้าใจว่าในปัจจุบันก็เริ่มลดบทบาทพวกนี้ไปมากแล้วนะคะ
อืมอืมอืม ครับผม
เนื่องจากว่าเขากลัวในเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดการดื้อยาของเชื้อ
อืม
ซึ่งอาจจะมีผลในเชิงสาธารณสุขใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันลดลงไปมากแล้วแต่ปัจจัยหนึ่งซึ่งจริงๆถามว่ายาปฏิชีวนะสำหรับอาจารย์นะถ้ามันเพื่อการรักษาแล้วมันมีความจำเป็นต้องใช้
อืมครับ อืมอืม อืมครับ ก็ยังจำเป็นอยู่ครับผมอืม
มันก็จำเป็นต้องใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องให้แน่ใจว่าเรากำลังใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยแก้ปัญหาที่เป็นสาเหตุหลักของโรคหรือเปล่า
อืมครับผม
ถูกไหมคะบางครั้งเราหว่านลงไปเพราะว่ามันเป็น secondary complication หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวเชื้อที่เราใส่ antibiotic เข้าไปตรงๆก็ได้มันอาจจะเกิดจากไวรัสก็ได้แต่ว่ามันมี complication อื่นๆเข้ามาใช่ไหมคะอีกประเด็นหนึ่งซึ่งในปัจจุบันทางวิทยาภูมิคุ้มกันเนี่ยเราคุยกันเยอะมากขึ้นก็คือเรื่องของบทบาทของ
อา ใช่ใช่ อืมแต่เราใส่ไปก่อนครับอืม อืม
microbiome นะบทบาทของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
อืม จุลินทรีย์ในลำไส้ครับผม
ใช่ไหม ใช่ที่มันอยู่ในลำไส้ทีนี้ประเด็นก็คือไอ้บทบาทของ microbiome ในปัจจุบันเนี่ยเรารับทราบว่า
อืม
มันไม่ได้แค่ทำหน้าที่บล็อกเชื้อที่บริเวณ GI tract เท่านั้นหรือว่าทำหน้าที่ในการสร้างสารอาหารบางอย่างให้เราเท่านั้น
อืม อืมอืมอืม
ในปัจจุบัน microbiome มีผลกับเรื่องของการ control ความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
ทั้งร่างกายไม่ใช่แค่เยื่อเมือกด้วยนะ
ทั้งร่างกายเลยอา
เฉพาะที่เยื่อเมือกแล้วก็เข้าไปคุมการความสมดุลในร่างกายด้วย
ครับผมอา
ทีนี้ถ้าเราให้ antibiotic จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเราก็นึกว่าแบบอ้าวมันก็ไปฆ่าเชื้อดิถูกไหมคะนี่ก็อาจจะฆ่า
มันก็ อาใช่ใช่ครับ
selective ใช่ไหมเพราะ antibiotic เราก็
อาๆ
บวกบ้างลบบ้างหรือ selective เป็นบางอย่างบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความไม่สมดุลมันมีโอกาสเกิดความไม่สมดุลของ microbiome มากขึ้นนะซึ่งเราก็เรียกเป็น
อาครับอาใช่ครับอาจารย์ อืม อืมอืม
technical term ว่า dysbiosis
Dysbiosis คือภาวะจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุล
ถูกไหมคะ ไม่สมดุลใช่ไหมคะบางอย่างน้อยบางอย่างมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็มักจะนำมาซึ่งการเพิ่มจำนวนของ
อืมๆๆ
pathogenic
อืมอืมๆ
strain แล้วก็นำไปสู่การท้องเสียเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันวนเป็น loop ไปเรื่อยๆว่าเราไปสร้างความไม่สมดุลแล้วก็เกิดการทำงานที่ผิดปกติไปของ microbiome สุดท้าย
อื ม อืม
pathogenic bacteria หรือว่า opportunistic pathogen อื่นๆซึ่งมันอยู่ใน
อืม
gut มันก็สามารถที่จะ flare up ขึ้นมาเพราะไม่มีใครไปคุมมัน
อืม
แล้วสุดท้ายอยู่ก็เกิดปัญหาท้องเสียอยู่ดี
แปลว่าในฟาร์มสมมุติในฟาร์มหมูเราเจอหมูท้องเสียเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากภาวะนี้แล้วเราไปให้ยาปฏิชีวนะบางที
ก็ไปกันใหญ่เลยคือจริงๆมันอาจจะต้องให้ในแง่ที่ว่าสมมติถ้ามันเสียขนาดที่ว่ามันมี
เละเละกว่าเดิม
EHEC ETEC มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องแก้ปัญหากันไปก่อนนะแต่ว่าต้องนึกถึงประเด็นนี้ด้วยว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องของ
อ่าครับผมครับผม อ่าอ่าอ่า อ่าครับผม
enteritis ทั้งหลายเนี่ย
อืม
คือทุกครั้งต้องคิดว่าถ้าเป็นสาเหตุหลักจริงก็ต้องแก้ไปก่อน
อืม
แต่อันที่สองก็คือต้องคิดเสมอว่าแล้วเราจะ
อ่า
restore ความสมดุลของ microbiome เนี่ยได้อย่างไรใช่ไหมคะ
อืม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  ไอความสมดุลเนี่ยถ้าเกิดมันสามารถถูกรบกวนได้โดยปัจจัยอื่นๆไหมครับอาจารย์
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
อะไรบ้างครับผม
สิ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือแม้กระทั่งพวกเรากันเองเนี่ยก็คือความเครียด
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าครับ
คุณหมอเคยเจอไหมคะวันไหนเครียดมากๆ
อ๋อแค่เครียด
แล้วท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นกรดไหลย้อนวันนี้ไหม
สัมภาษณ์วันนี้ก็นิดนึงเมื่อคืนนี้นิดนึง
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
ก็ทุกครั้งstress เป็นอันนึงเป็นปัจจัยหลักอันนึงสำหรับการเหนี่ยวนำให้เกิดภาวะ
ครับ ฮะอ่า
dysbiosis ได้นะคะเพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มที่เราไปจัดการในระบบ
นี่ไบโอซินได้ ลูกหมูหย่านมอะไรอย่างนี้อ่า
การผลิตอะไรอย่างเงี้ยเช่นลูกหมูหย่านมอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่คุณหมอยกมา
ผม อืม
เพราะว่าแยกแม่มาใช่ไหมคะแยกจากพี่น้องมามาใส่ในสิ่งแวดล้อมใหม่
ครับผม อืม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 
ใครก็ไม่รู้มาอยู่ด้วยกันอาหารก็เปลี่ยนใหม่
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ stress trigger dysbiosis แน่ๆ
อืมอืม
มันก็เลยมักจะตามมาด้วยปัญหาท้องเสียถูกไหมคะแล้วก็เกิดภาวะพวกนี้ตามมา
อืมครับผม
หรือแม้กระทั่งในคนที่เป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันก็มักจะ trigger มาจาก stress induced dysbiosis แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการ
อื ม
colonize ของเชื้อที่ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อืมอาจารย์ครับมีคำถามจากทางบ้านครับอาจารย์ สมมุติเราเกิดเราใช้ antibiotic ไม่ได้ปุ๊บถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยเราจะ restore ให้มันกลับมาเป็นปกติยังไงครับผม
โอ้ยจริง ๆ ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดู Product ที่อยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยโอ้โหบูมมากเลยใช่ไหมคะคุณหมอคุณหมอคงเคยได้ยินเรื่องของ
อืม อ่าครับผม
prebiotic probiotic synbiotic
บีทาเก้น
postbiotic
โอ้โหอันนี้เริ่มไม่ได้ยินแล้วฮะอ่าอ่ายาคูไป
ยาคูยาคูวีตาเกนอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่อ่าครับ
ชีสโยเกิร์ตถ้าเป็นกรณีของคนใช่ไหมคะแต่ในสัตว์เองในปัจจุบันก็มี
อืมครับ
Product พวกนี้ออกมาเยอะมากเลย Prebiotic ก็เป็น metabolite บางอย่างที่สามารถที่จะไปเอื้อให้ microbiome มันเจริญเติบโตได้ดีขึ้น หรือว่าไอ้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
Probiotic คือตัวเชื้อเลยไหมให้กินเชื้อ restore เชื้อกลับเข้าไปตรงๆเลย
ตัวเชื้อเลยอ่าโปรไบโอติกเป็นตัวเชื้อ
แต่เนี้ยมันจะเป็นกรณีของ species to species เนาะเช่นถ้าเกิดว่าคุณหมอดูแลตัวเอง
อืม
คุณหมอก็ต้องกินโปรไบโอติกที่เป็นของคน
ครับ ของคนอ๋ออ๋อไม่
คุณหมอห้ามเอาของคนไปให้หมูกินอย่างเงี้ย
อ่า
มันคนละสปีชีส์กันมันอาจจะ
อ่า
colonize ไม่ได้อันนี้ก็ของใครของมัน
อ่าครับผม
ในขณะเดียวกัน Product พวกนี้ก็จะต้องหาวิธีนะในการนำส่งเชื้อไปที่จุดที่ควรจะเป็นใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเป็นอยู่ที่ลำไส้เล็กส่วนหลัง
คือจะเป็นโปรไบโอติกพรีไบโอติกหรือซินอะไรก็ได้อ่าครับ
หรือลำไส้ใหญ่อะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะมันก็ต้อง lead ไปที่บริเวณลำไส้ใหญ่ที่มีผลกับการเจริญเติบโตของเชื้อพวกนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
Postbiotic มีคนเริ่มพูดถึงเหมือนกันก็คือ short chain fatty acid นะคะเพราะว่าประเด็นก็คือเรารู้ว่า
อืม อ่า
product ของ probiotic หรือ product ของ microbiome พวกนี้ที่มีผลในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเยื่อเมือกกับมีผลในการ
อืม
control ภูมิคุ้มกันเนี่ยความสมดุลของภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นสารที่เราเรียกว่า short chain fatty acid ซึ่งเป็นผลิตมาจากพวก
อืม อืมอืม
probiotic หรือพวกแบคทีเรียพวกนี้นะคะงั้นบางครั้งก็มี product บางอย่างที่ตอนนี้ก็คือแทนที่จะให้กินแบคทีเรียก็กินตัว
อืม
product เลยกิน metabolite ไปเลยแล้วก็ออกมาเลยแล้วก็ใช้
อืมกิน product ไปเลยอ่า ก็สะดวกขึ้นเนาะ
สะดวกขึ้นแต่ว่าก็ราคาก็จะสูงด้วยใช่ไหมคะก็มีหลายรูปแบบหลายผลิตภัณฑ์
อ่าครับ อ่าครับผม อ่าอ่าอ่า
บางอันก็เป็นลักษณะของเอนไซม์ที่ใช้ย่อย
อ่า อ่าครับผม
ไฟเบอร์ใน GI tract แล้วทำให้
อืม
มีการเพิ่มสารอาหารให้แบคทีเรียมันกินได้มากขึ้นหรือย่อยได้มากขึ้น
อืม
ก็ทำให้มีประโยชน์มากขึ้นนะคะงั้นก็ในเรื่องของสัตว์เองเนี่ยก็จะมี
อืม
Product หลาย ๆ อย่าง แล้วก็แม้กระทั่งการมองในเรื่องของ composition ของอาหารในปัจจุบันก็สำคัญนะคะไฟเบอร์เป็นอะไรล่ะ
อืม อืม
substrate หลัก อันหนึ่งที่แบคทีเรียพวกนี้ใช้ในการย่อยแล้วทำให้เกิด short chain fatty acid ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คืออาหารของคนน่ะต้องมีไฟเบอร์บ้างนึกออกไหมคุณหมอกินผักไหมคะ
อืม อืม น้อย
คนรุ่นใหม่นะมีปัญหานิดนึงนะคะว่าไม่ทานผักใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเรามองในสัตว์ที่เราดูแลอยู่ก็เช่นกันเนาะเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าแบบ
<laughs> น้อยมากครับเนาะใช่ครับ ฮะ อาเหมือนกันมันเหมือนกัน
composition ของอาหารเนี่ยมันเหมาะสมไหมกับการเจริญหรือว่าการ maintain microbiome พวกนั้นบางครั้งเรามองว่าเราไปกินอะไรที่เป็น
อืมอืม อืม อืมอืม
nutrient แต่เราไม่ได้นึกถึงในกลุ่มของไฟเบอร์ต่างๆ
อืมครับ
ซึ่งมีผลกับการเจริญเติบโตของ microbiome นะต้องนึกกว้างๆนะคะว่าโดยธรรมชาติจริงๆมันเป็นยังไง
เหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้แล้วก็พยายามที่จะเลียนแบบอาหารที่ธรรมชาติมากที่สุดนะคะตรงนี้
ตะกี้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องว่ามันจะมีผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันทางร่างกายเลยหากไอภาวะไมโครไบโอมในลำไส้มันไม่สมดุลอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามันกระทบยังไงบ้างฮะ
ค่ะ โอ้คือถ้าเป็นในอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งถ้าเป็นในคนคือเนื่องจากว่า Product ของ Microbiome เนี่ย Product ของแบคทีเรียพวกนี้มีผลในการ
อืม
control ความสมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืมอืม
เมื่อ Product พวกนี้หายไปใช่ไหมพอมันไม่สมดุลปุ๊บ
อืม
short chain fatty acid หายไป Product บางอย่างหายไป
อืม อื มอืมอืมอืม
เกิดความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน ดังนั้นเวลาเกิดการกระตุ้นภาวะการอักเสบมันก็จะมีปฏิกิริยาในเรื่องของการอักเสบที่ค่อนข้างรุนแรงกว่า
อืมอืม อืมอืม
การกระตุ้นการอักเสบก็ค่อนข้างรุนแรง ก็จะเกิดพยาธิสภาพ ทั้งในอาจจะเป็นที่
อืม
GI tract หรืออาจจะไม่สามารถ
ครับ
control inflammation ที่ systemic ด้วยก็จะเกิดปัญหา
อืมอืมที่อื่นด้วย
inflammatory disorder
อาครับ
ในส่วนอื่น ๆ ของร่างกายได้ด้วย นี้ในคนเนี่ยตั้งแต่โรคทางสมองยันโรคข้อ
อาอาเกี่ยวข้อง
เบาหวานความดันหัวใจล้วนแล้วแต่เป็น
อา ฮะ
inflammatory disorder ทั้งหมดถูกไหมคะ
อา
เพราะฉะนั้น มันบ่งชี้ถึงความสามารถในการ control ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลเนี่ยมันผิดปกติไปในผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้
อืมอืม
ทีนี้ในสัตว์
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถ control การอักเสบได้ การอักเสบก็คือมันก็ทำให้เกิดความเสียหายของทิชชูถูกไหมคะอันที่
ฮะ อา
1 อันที่ 2 คือมันใช้พลังงานในการสร้างเซลล์ใหม่
อา อา
พลังงานที่จะไปสร้างเนื้อนมไข่ มันก็ลดลง เพราะมันต้องดึงพลังงานมาที่การทำงานของภูมิคุ้มกันมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมๆๆๆอืม
มันก็ทำให้เกิด เรื่องของการใช้อาหารที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ ที่จะไป convert เป็นการสร้างเนื้อหรือการสร้างลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อา
ก็จะทำให้ผลผลิตมันลดลงได้
มันส่งผล
เอาแน่นอน
ยิ่งกว่า GI tag ไปไกลเลยนะครับอาจารย์โอ้โฮไปไกลมากครับผม
เอาไปไกลเลยค่ะไปไกลอีกอย่างหนึ่งก็คือการอักเสบที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมักจะไป trigger stress reactivity อื่นๆ
อืม
สุดท้ายคุณหมอมักจะได้สเตียรอยด์คอร์ติโคสเตียรอยด์ซึ่งเราก็รู้ว่าไอ้คอร์ติซอลเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างก็ค่อนข้างร้ายกับ
อืม สเตียรอยด์นี่อาครับอืม
ระบบภูมิคุ้มกันเอง
อืมๆ
รวมทั้งเรื่องของการสะสม fat ที่เพิ่มมากขึ้น ก็นำไปสู่เรื่องของการผลิตที่แย่ลง
โอ้วันนี้ได้รับสาระและความรู้ดีๆจากอาจารย์ยันอย่างมากมายเลยนะครับผมก็ในส่วนของวันนี้ฮะรายการ TalkaTECH รายการที่มีสาระครบเครื่องเรื่องหมูขออนุญาตลาไปก่อนก่อนจากกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TalkaTECH Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ ในส่วนสรุปของวันนี้นะครับการให้ยาปฏิชีวนะเนี่ยจะต้องตรวจสอบถึงปัญหาที่แท้จริงของความผิดปกติก่อนนะครับหากความผิดปกตินั้นมีสาเหตุมาจากภาวะความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้หรือ dysbiosis เนี่ย การให้ยาปฏิชีวนะเข้าไปอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ใช่แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดครับ